นอนเต็มเล็กเลย
โอ้ยหนอนเต็มก้นเลยเพิ่งจะเห็นนะอุ้ย
เออ งานเข้าเลย
ยัวเยี้ยเลยอะ
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วอะ ไม่สังเกตทีละนี้ ตายแล้ว
เป็นอะไร
ยุบยับเลยหมอนทอง
จะเสีย
ยุย
นอนเต็มเลยค่ะ
โอ้ย
แป๊บเดียวลูก
อืมอืม
ไม่ได้สังเกต โอ
อืม้
ตายแล้วหมอนทอง แกไปโดนอะไรมาเนี่ย
อืมโอเคเออ เอาว่าลำพังเจ็บปากก็สาหัสแล้วอันนี้เจ็บก้นและเจ็บไข่อีก
โอ้
เอาทุกอย่าง คนว่าทีนี้ เจ็บทั้งปากเจ็บทั้งไข่เจ็บทั้งก้น
หมดกันแล้วหมอนทอง โอ้ยยุบยับจะเป็นลมเห็นแล้วยุย
ปากก็ยัง ที่ดูปากเนาะปากก็ดีขึ้นนิดนึงเนาะอ่าดีขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นหน่อย
พี่เอายาม่วงกรอกเข้าไป
อืมดีขึ้นหน่อย
โอ้ยนั่นน่ะปากมันคือแบบพอเห็นชัดๆนะคะว่ามันเป็นเหมือนโอ
อืมใช่ไหม อักเสบ้เยอะ
อักเสบอะค่ะมีหน้าเลือดมันถึงเต็ม
อืมโอเค
มันคงเป็นหนองแล้วหนองมันทุแตกใช่ไหมคะ
เป็นหนองใช่ที่เป็นหนอง เดี๋ยวฉีดยากันนะให้น้ำเกลือกัน
หมอนทองเอ้ย
เดี๋ยวฉีดยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
เจ็บไข่เหรอมันทอง
ได้ค่ะ โถหมอนทอง หนอนกินไข่ซะแล้วแก
อืม
อู้ตาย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  อู้ลูกเอ้ย จะเป็นลม
ไม่ได้เมียเนาะ
ดีแล้วแหละเมียมันทั้งโรงเรียนแล้วตอนนี้
ใช้คนแล้ว
ใช้ให้คุ้ม
ใช้คนแล้ว
<laughs> คุณหมอคุณหมอช่างเปรียบเทียบ
ไม่ใช้คนแล้วหรอกเดี๋ยวจะโดนเฉียงแล้ว
เดินเฉียงนอน
โอ้ย
นอนเฉียงอ่ะ
เกิดเกิดมาเรา ต้อง
เหมาหมดเลยหมอนทองเหมา
ใช้งานคุ้ม
เกิดมาทั้งทีค่ะพี่
หมด
ใช้คุ้มแล้วหรอก
ต้องใช้ให้คุ้ม
ใช้คุ้ม โอ้ยหมอนทองแม่จะเป็นลมกับแก
ว่าชีวิตนี้ใช้คุ้มนอนหรือว่าขอกินแล้วกัน
<laughs> โอ้ย
หมอนทองเธอไม่เหนื่อยเลยเนาะหมอนทองเนาะ
เดี๋ยวไม่เจ็บ
เมียเธอเยอะขนาดนั้น
เมียมันทั้งนั้นสามสี่ตัวในโรงเรียน นอนให้น้ำเกลือก่อนนะลูกนะ นึกถึงเจ้าเพชรเลยพอเห็นหนอนยุบยับอย่างนี้
อืม
จำเพชรได้ไหมที่ว่าช่วยกันคีบหนอนออกตอนนั้นอะ
อะไร
ที่ว่าที่หลังนะ
อืม
<laughs> รู้สึกน้องอะไรเป็นคนคีบใช่ไหมวันนั้น นึกถึงเพชรเลยอะ โอ้ย ไอ้นู่นก็หนักไอ้นี่ก็หนัก ตายแป๊บแม่มัน ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะคุณหมอเมื่อกี้แบบใจหายใจคว่ำหมดเลยพี่คือเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งใช่ไหมหิ้วตะกร้ามือหนึ่ง
ครับ ครับ
และไอ้มอเตอร์ไซค์นั้นไม่รู้มันรีบมาจากไหนมาเสียหลักแล้วมันมาเฉี่ยวตะกร้าพี่
อืม โอ้
พี่ก็เกือบจะรถล้ม
เกือบล้ม
โอ้โหคือถ้าล้มนี่เป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องใช่เป็นเรื่องเลย
ทั้งคนทั้งแมวอ่ะ
เป็นเรื่องเลย
คือแบบไม่รู้มันจะรีบอะไรขนาดนั้น คือถ้ามันล้มแต่มันไม่เป็นไรไง
จับมือถือล้มด้วยนี่
นั่นแหละ แล้วพี่ก็ถือแมวตะกร้าหนึ่ง
อืมสวยเลยเรานี่
ซวยอีก สงสัยต้องไปหาไอ้นั่นนะคะกระเป๋าสะพายหลังอะค่ะ มาแล้ว ไม่ไหวแบบนี้
ที่นี่ก็มีค่ะ
เออ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาดูดีกว่า โอ้ย พี่นี่ยุนจอดรถได้ตัวสั่นหมดเลย
บางทีพาลำบากค่ะ
ใช่ มันพาลำบากเพราะตะกร้ามันก็ใหญ่ใช่ไหม แล้วเราก็ขับมอเตอร์ไซค์มือเดียวไง คือถ้าล้มเราเจ็บนี่ลูกลูกที่บ้านอีกอะ เออ
อด
หมดเลย
อดค่ะพวกเธอ
อดก็แน่ๆแหละ แม่มึงป่วยสักคนเนี่ย แต่แม่ก็ให้คุณหมอรักษาหมอนทองก่อนนะคะ คุณหมอคะโอ้หนอนมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวให้น้องดูให้พี่นอนต้องบอกแล้ว
หนอนมันเริ่มออกมาแล้ว มันยุบยิบออกมาแล้วค่ะ
เออไม่ต้องไปดูหรอกไข่เองเน่าแล้ว
<laughs> โอ้ตายแล้วไข่เน่าแล้วหมอนทอง
อืม
เออ
บอกว่านอนออกมีการชะเง้อดู